สวัสดีครับผมอาร์ต CleanicCar นะครับวันนี้นะครับ เราจะมาแนะนำการลูบดินน้ำมันกันนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะครับอุปกรณ์ที่1นะครับ ดินน้ำมันวันนี้เราใช้เป็นของดินน้ำมันของแม็กไวนะครับ อันที่2นะครับจะเป็นสเปรย์น้ำยา ล้างรถนะครับตัวนี้ผมใช้เป็นเอาแบบว่าง่ายๆเลยเราสามารถใช้น้ำยาล้างรถที่เรามีอยู่ที่บ้านนะครับผสมกับน้ำนะครับในอัตราส่วน น้ำยาล้างรถประมาณ1ส่วนต่อน้ำ9ส่วนนะครับหรือ1:9นั่นเองนะครับ หรือจะมากน้อยกว่านั้นก็แล้วแต่เรานะครับแล้วก็2แล้วก็ต่อไปนะครับอันดับที่3ก็คือเป็นผ้านะครับเอาไว้เช็ด คราบหลังจากที่เราลูบแล้วนะครับ แล้วก็ ชุดที่4จะเป็นชุดเคลือบสีทั้งหมดนะครับก็จะมีผ้ามีน้ำยาแล้วก็มีฟองน้ำ นะครับขั้นตอนแรกเลยหลังจากที่เราล้างรถแล้วเรียบร้อยนะครับ เราจะลูบเลยหลังจากล้างเสร็จ ก็ได้นะครับหรือเราจะเช็ดให้แห้งก่อนแล้วค่อยมาลูบก็ได้นะครับแต่วิธีที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นวิธีที่เราล้างเสร็จแล้วแล้วเช็ดแห้งเสร็จแล้วนะครับเราถึงจะมาทำการลูบดินน้ำมันนะครับขั้นตอนแรกก็คือ ฉีดน้ำยานะครับ ที่มีแชมพูนะครับ ให้ทั่วบริเวณที่เราจะลูบนะครับ แล้วเราก็หยิบดินน้ำมันขึ้นมานะครับ ขั้นตอนแรกเลยคือเราจะต้อง นวดดินน้ำมันนะครับแล้วก็พับเก็บ ขอบเก็บทุกอย่างนะครับแล้วก็เลือกขนาดตามที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมมีทริคเล็กๆนะครับ ให้เรานำดินน้ำมันนะครับ จับด้านมุมด้านใดด้านหนึ่งนะครับโดย ให้นิ้วโป้งเราเนี่ย กับนิ้วชี้เราครับหนีบไว้แบบนี้นะครับ เพื่อเวลาเราลูบแล้วมันจะได้ไม่หลุดมือนะครับ แล้วก็นำแชมพูสเปรย์แชมพูนะครับ steam หรือฉีดเข้าไปให้ชุ่มเลยครับให้เปียกดินน้ำมันแล้วก็ทำการลูบนะครับ เวลาเราลูบนะครับเราใช้วิธีการลูบเราจะไม่กดนะครับ หลีกเลี่ยงการ เกิดการเสียดสีที่จะทำให้รถเราเป็นรอยนะครับแล้วเราก็ค่อยๆลูบ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีคราบเยอะนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ลูบเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาผ้าเช็ด พอเช็ดเสร็จนะครับ ถ้าเราสัมผัสดูแล้วมันยังสากอยู่ไม่ลื่นนะครับเราก็ทำการทำในรอบต่อไปนะครับโดยการฉีดน้ำยา แล้วก็ นำดินน้ำมันนะครับมาลูบอีกครั้งหนึ่ง เป็นรอบที่2 นะครับ น้ำยาหล่อลื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น น้ำผสมแชมพูหรือจะเป็น luber ของแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์ก็สามารถใช้ได้หรือบางคนใช้เป็น detailer หรือสเปรย์แว็กก็ใช้ได้นะครับ เหตุผลในการที่เราใช้น้ำยาหล่อลื่นเนี่ยเพื่อลดการเสียดสีของดินน้ำมันกับสีรถที่จะทำให้โอกาสเกิดรอยเนี่ยมันน้อยลงนะครับมันลื่นขึ้นนั่นเองนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมครับเช็ด แล้วเราก็ลองตรวจเช็คดู โอเคครับ หาผลิตภัณฑ์เคลือบสีนะครับไม่ว่าจะเป็นแว็กนะครับที่เป็น liquid wax หรือจะเป็น paste wax หรือจะเป็นสเปรย์ detailer หรือสเปรย์เคลือบเงาต่างๆนะครับลงไว้ด้วยนะครับเพื่อ ให้ผิวเราเนี่ยมีน้ำยาปกป้องนะครับจากรังสี UV และก็เพิ่มความเงางามนะครับวันนี้เราใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Meguiar เป็น NXT Tech Wax นะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ลงครับ อันนี้นะครับ แล้วก็เช็ดนะครับ อันนี้จะเป็นทริคเสริมนะครับ ก็ จะเป็นการลูบดินน้ำมันนะครับในกรณีที่ ชิ้นงานของเราเนี่ยมีความสกปรกแล้วก็มีความสะอาดค่อนข้างมากนะครับ เหมือนเดิมนะครับเราก็ฉีดน้ำยา ให้ชุ่มเลยนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำผสมกับแชมพูนะครับ เหมือนเดิมครับฉีดเข้า ดินน้ำมันเราสังเกตว่าตอนนี้ดินน้ำมันใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเราจะทำการลูบนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เราก็ลูบไป เวลาลูบนะครับเราก็จะสังเกต ได้ด้วยตัวเราเองเลยนะครับว่ารถเราเนี่ย มันจะมีความสากหรือมีความลื่นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่มือเรานะครับเวลาเราลูบเราก็จะรู้ว่าคันนี้มันสากมันมีสิ่งสกปรกสะสมอยู่เยอะนะครับ เราก็ลูบไปนะครับ พอลูบเสร็จ1 part แล้วนะฮะแล้วเราก็มาดูดินน้ำมันนะครับเห็นไหมครับว่าดินน้ำมันก็ อาจจะมีคราบอยู่นะครับ แล้วหลังจากนี้เราจะทำยังไงกับดินน้ำมัน นะครับวิธีการทำเนี่ยก็ไม่ยากนะครับก็คือเราจะพับดินน้ำมันนะครับด้านที่สกปรกเนี่ยเข้าข้างใน นะครับแล้วเราก็ บีบดินน้ำมันจัดรูปจัดทรงมันนะครับ เห็นไหมครับว่า ด้านนี้มันก็สะอาดเหมือนเดิมแล้วเพราะว่าด้านที่เราลูบไปแล้วนะครับ มันอยู่ด้านใน แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ประกบเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็เริ่มการลูบต่อได้นะครับ หลังจากลูบเสร็จนะครับเราก็เช็ดคราบออกไปบ้างนะครับ มันจะได้เอาพวกสิ่งสกปรกที่เราลูบนะครับออกไปนะฮะ แล้วเราก็ทำการลูบใหม่ ก็ฉีด แล้วก็ลูบไปเลย นะครับรอบนี้ก็ผิวงานก็ค่อนข้างลื่นแล้วนะครับ ความสากก็ลดน้อยลงไปกว่าเดิมเยอะ นะครับ ก็ยังมีอยู่ แต่ก็น้อยลงกว่าเดิมนะครับเหมือนเดิมครับ แล้วก็พับ แล้วก็ บีบดินน้ำมันจัดทรงนะครับ นี่ครับ ก็ใช้ต่อได้ นะครับ ในกรณีนี้นะครับถ้าสมมติเราใช้จนดินน้ำมันมันสกปรกนะครับเราสังเกตยังไงนะครับสังเกตจากตัวเนื้อของดินน้ำมันนะครับถ้ามันมีจุดหรือ มีสิ่งสกปรกเยอะๆเนี่ย เราก็ สามารถเลิกใช้เขาแล้วก็เอาก้อนใหม่มาใช้นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวสีของลูกค้าเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากทริคแต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงถ้าสนใจติดต่อสอบถามปัญหาเรื่องรถนะครับหรือเรื่องความเงางามเนี่ยก็สามารถติดต่อได้นะครับที่ CleanicCar Channel นะครับสำหรับวันนี้ Art CleanicCar ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ